วันนี้ไอ้ที่เรา ที่เราทำพิธีกรรมนี่มันเป็น
อ่านตังดวงใจ
เป็นการไหว้ครู
เรา
ไหว้ครู
ครูน้อยเย้ย
ครับ
แม้จะทำการสิ่งใดก็จังไร
ไหว้ครูถึงมีอะไรกี่อย่างครับพ่อ
มีมาก็ทาน
เขาไหว้อะไรกี่อย่าง
มากันซ้ายกันทางเบื้องซ้ายและเบื้อง
ไหว้แล้วแต่เรานับถือได้
ครับ
ขวาเชิญทานมากันทางหน้ากันทางหลัง
ถึง ที่เราทำวันนี้
นั่นแหละ
กันทางที่นั่งและที่นอน
ก็มี พระพระอินทร์พระพระยายนามพระเจ้าฟ้าตัวแก้วทุกองค์
กันทางปิดสมอนและซ้ายทินโอมนะโมพุทธายะโอมนะโม
สมเด็จ ทุกองค์สมเด็จหลวงพ่อแฉมพระหลวงพัดพระหลวงกล้อม
ธัมมายะโอมนะโมสังกัจยะเสยะติสวะ
พอตันกลาย พอหลวงทวด
ให้
เราก็เอาชื่อเลยเวลานั้นเราเอาชื่อ
ครับ
สีโรดมรัตสัน
จึงแต่มานั้นก็ว่า
อันสนองให้ตั้งสองยกขึ้นเนื้อผม
สมเด็จทุกองค์ ก็ได้เราไม่ต้องระบุว่ามันสมเด็จหลวงพ่อแฉมอะไร
ยกขึ้นบังคมหนังประนมไหว้พระราชครู
ครับ
มัน
แรกลืมเดิมพระ
ก็
ถึงปีหนึ่งเราทำ
กฎมาดลึกลำ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครับมันจะตรงกับ
จากไว้ฮะ ใครจะสู้ฐานได้ซ่อน
วันไหนหรือยังไง
ก็เดือนหกแหละ
เป็นพระครูถูกหมดมูล
สมมติเดือนหกแหละ
พอได้สั่งสอนสติมิต
วันนัดแหละ ทำใจมันวันพระไปทำ
สิ้นลาเป็นครูข้ามาแต่ก่อนพระครู
เราทำเลย เปิดเสียเลย
ได้สั่งสอน
ครับ
ถ้ามันปิดเรา
อีกตั้งเวทมนต์และคาถา
เรียน
ยุด
เรียนคาถาพระเจ้าเปิดโลกอ่ะ
อยู่ยัดเครื่องกล้าคง
อืม
เสแก้วคง
เขาจะทำพร้อมกัน
ไม่
เครื่อง
หมดทุกเทไหมป่ะ
ไม่เหมือน
วิทยาทำการ
อ๋อ
แต่ละแห่งเขาวางวันไหนเราที่ไปทำฮัดหน้าก็ได้
อ๋อ
ทำกระเจี๊ยดติดสมอนลงอักขระ
ก็ขึ้นอยู่กับ
ว่าเรา
คือองค์
ย้ายผล
คือ
วันนั้นอย่างเดียว
องค์พระยกขึ้นวันทาพระครูไว้ได้ปราณีกุมาร
ครับ โอเค
รออาจารย์เจ้าเป็นผู้เฒ่าแก่ฤาษี
มันนุ่มเหมือน น้องยุทธเทพตเราที่
ปู่เจ้าผู้ประสิทธิ
ทำไมก็ ได้เราไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้
พระฤาษีตั้ง
ครับ
ว่าไป
พระ
ครับ
ไหว้บรรพบุรุษ
พระฤาษีตั้งกาพระองค์ประสิทธิ์ในพระ
ครับ
สร้างยาให้ลูกย่าได้ลุ่มลง
เราเลยเรียกวันนี้ว่าไหว้ครูวันไหว้ครู
รวมตั้งสืบ
ครับ
รวมตั้งสิบสี่องค์ สู่ปราสาทเวท มนต์ญาทำการสิ่งใดก็มีใจ ทวนตุกราแตง เครื่องสักการะบูชาน้อมนำนับรับราชครู รองประดับไว้สำหรับใส่มาพลูหนทองและแก้วแว่นมากสุดเส้นเอามาสู่ พรหมเจียบมะ พรหม จีจีบมากพลูรองรับครูผู้น้อยใหญ่กุมารฐานมูเตาโกตน ต้นเหล่ากาบุญจิต